สนับสนุนโดย แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 ชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาติน พรูเดนเชียลประกันชีวิต
ช่วงที่ 4 สนับสนุนโดย Hilux Revo นะครับคุณผู้ชมครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับเราได้ทำการรวบรวมคะแนนจากคุณผู้ชมทั้ง 100 ท่านในห้องส่งนะครับ และก็ศิลปินดาราของเราทั้งสองท่านนี้นะครับ และตอนนี้คะแนนอยู่ในมือของพี่ยิ่งยง แล้วก็พี่หายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ถึงแม้ว่าท่านผู้ชมที่อยู่ในห้องส่งวันนี้จะมอบรางวัลเงินหมื่น ให้กับใครไปก็ตามแต่ท่านผู้ชมต่างหากล่ะครับเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ว่าจะเลือกใครกลับเข้ามาอีกครั้งแต่ในการกลับมาอีกครั้งมีผลมากนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าการกลับมาตรงนี้อีกครั้งแล้วร้องเพลงชนะอีกหนึ่งครั้งเขาจะได้เงิน100,000 บาทกลับไปทันทีครับ
ค่ะกติกาของเรานะคะอยู่ที่คุณผู้ชมนะคะถ้าชื่นชอบป้าฉลวยกดหมายเลข7ชื่นชอบลุงดีกดหมายเลข8แล้วส่ง SMS มาที่ 4777888 ค่ะ
เอาละครับแต่ตอนนี้เราจะมาตัดสินกันแล้วนะครับว่าค่ำคืนนี้ใครจะคว้าเงินรางวัล 10,000 บาทไปถ้าพร้อมแล้วนับ เปิดครับ และผู้ชนะของเราในค่ำคืนนี้นะครับคือลุงดีหมายเลข8รับเงินรางวัลไปก่อนเลย 10,000 บาท และสำหรับป้าหลวยผู้น่ารักของเรานะครับรับเงินรางวัลไปก่อนเลย 5,000 บาทครับ
ส่วนของ ลุงดีก็ยังมีเงินรางวัลจากท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านนะครับของบริษัท ตากใบการโยธามอบให้อีก 5,000 บาทครับ
ขอขอบคุณนะครับ สองศิลปินดาราของเราในค่ำคืนนี้พี่บอลและน้องโบครับขอบคุณมากครับ
มาถึงช่วงคนหน้าตาดีมีคำคม
ครับ
อย่าเลือกคบพี่ที่หน้าตา
ใช่
เพราะพี่ ไม่มีปัญญาไปทำศัลยกรรมนะครับ
เอาละครับ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ไม่มีใครรักเราเท่าพ่อแม่ได้แล้วครับถ้าตอนนี้เรายังตอบแทนท่านได้ก็ตอบแทนให้ท่านให้ถึงที่สุดครับก่อนที่จะไม่มีใครให้เราตอบแทน
ทุกวันนี้ที่หนูยังสู้อยู่ได้เพราะว่าแม่คือกำลังใจของหนู หนูจะสู้จนกว่าหนูจะสู้ไม่ไหว ถึงหนูไม่ไหวแค่ไหนหนูก็จะทนเพื่อแม่
ถ้าอยากจะเป็นนักร้อง อย่าปล่อยหุ่นนี้นะลูกพยายามที่จะสูงโปร่งนักร้องเตี้ยและดั้งหักดังอยู่ไม่กี่คนหรอกลูกมันมีไม่กี่คน